การพันผ้าพันแผลโดยใช้ผ้าม้วนยืดพันเป็นเกลียว ทำได้โดยวิธีดังนี้
จับผ้าม้วนยืดไว้ในอุ้งมือข้างที่ถนัด โดยหงายม้วนผ้าขึ้น ปล่อยชายผ้าออกมาเล็กน้อย ไว้สำหรับเริ่มต้นการพัน พันซ้อนทับกันสองรอบเพื่อยึดผ้าไว้ให้มั่นคง พันเฉียงขึ้นไปเป็นเกลียว โดยแบ่งความกว้างของผ้าเป็นสามส่วน พันผ้าทับรอบเดิมสองส่วน เหลือไว้หนึ่งส่วน พันผ้าต่อเนื่องจากข้อมือไปจนถึงบริเวณใต้ข้อศอก เป็นการพันจากส่วนปลายไปสู่ส่วนโคน หรือส่วนด้านล่างไปสู่ด้านบน เพื่อเป็นการไล่เลือดกลับสู่หัวใจ ควรพันให้ลายผ้ามีความกว้างเท่าๆกัน เพื่อให้ความยืดหยุ่นของผ้าม้วนยืดกระจายตัวเท่าๆกัน เมื่อใกล้สิ้นสุดการพัน ให้พันซ้อนทับกันสองรอบ และเก็บมุมผ้าให้เรียบร้อย วิธีการเก็บมุมผ้ามีดังนี้ พับมุมของผ้าด้านหนึ่งมาตรงกึ่งกลางของผ้า พับอีกมุมของผ้าที่เหลือมากึ่งกลางของผ้า นำตัวคลิปมาติดมุมผ้าที่พับไว้ แล้วนำไปยึดกับผ้าที่พันเสร็จเรียบร้อยแล้ว